หอบใจข้ามโขงมาลงฝั่งไทย จากสาวลาวฝั่งซ้ายสวรรณเขตมาเพชรลำเพลินอ่อนสอนแฟนเสีย ซึ้งน้ำใจทุกคนเหลือเกิน น้ำตาสิไหลยามได้ออกเกิน บนเพชรลำเพลิน แฟนเอินคำลา สบายดีพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพี่ๆนะครับทุกๆคนนะครับ พบกับรายการ Reaction หมอลำนะครับ EP นี้เราเดินทางมาถึง EP ที่ 8 นะครับ EP ที่ 8 แล้ว สำหรับรายการ Reaction หมอลำนะครับผมตั้งหัวข้อคือมีหัวข้อที่จะคุยกันแล้วก็แลกเปลี่ยนกันวันนี้ผมตั้ง หัวข้อของ EP นี้ว่าสถานะหมอลำนะครับคำหล้าเพชรลำเพลินนะครับแล้วก็เป็นการ REVIEW EP 1ถึง EP 6ใช่ไหมครับ คือวันนี้มีความปรารถนา เขาเรียกว่าอะไร คือวันนี้มีความตั้งใจที่จะพูด นะครับที่จะพูดถึง คล้ายๆกับว่าความเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วจริงๆผมอยากจะพุ่งเป้าไปที่คำว่า สถานะหมอลำนะครับ สถานะหมอลำแล้วก็ความเป็นสาวหมอลำของน้องคำหล้านะครับ สาวหมอลำเนี่ยของน้องคำหล้าในมุมมองของผมนะครับในมุมมองของผมเพื่อมาแลกเปลี่ยนกับพี่ๆนะครับ ดังจะเห็นได้จาก เพลงนะครับจาก sound ที่ผมเลือกมาขึ้นต้นคลิปเนี่ยมันจะเป็น sound ช่วงแรกๆมันจะเป็น sound ช่วงแรกๆ ตั้งแต่ที่เธอมา เข้ามาสู่วงเพชรลำเพลินนะครับเพราะมันทำให้ผมเนี่ยมีความรู้สึกว่า จาก EP ที่ 1 ถึง EP ที่ 6เนี่ยมันทำให้เราอยากมองย้อนกลับไปณจุด เริ่มต้น นะครับของการมีซิงเกิลแรกก็คือเพลงหอบฝันข้ามโขงนะครับจนซิงเกิลแรกได้ปล่อยออกไปแล้วแล้วตอนนี้ก็ 1,070,000 กว่าวิวใช่ไหมครับได้ปล่อยออกไปแล้วนะฮะหลังจากนั้น น้องคำหล้าก็จะมีไลฟ์สดกลุ่มปิดกับเพชรลำเพลินนะครับจนเดินทางมาถึง EP ที่6นะฮะก็คือ งานก็คือจบไปตั้งแต่เมื่อคืนและงานวันที่2นะครับทีนี้ แบนเนอร์ นะครับแบนเนอร์ภาพ ของน้องคำหล้าเนี่ยผมขออนุญาตที่จะหยิบยกมาเฉพาะ costume หรือชุดที่เธอใส่ที่เป็นชุดที่ผมมองว่ามันชัดเจนที่สุดในความเป็นสาวหมอลำของน้องคำหล้านะครับ นะฮะแล้วก็ ไอชุดแรกที่ผม ที่เป็นชุดที่มองฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นชุดสีเขียวใช่ไหมครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็น EP 1ใช่ไหมครับถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ชุดที่2ชุดที่อยู่ซ้ายมือผมเนี่ย ชุดสีขาวนี่น่าจะเป็นชุด EP ที่5นะครับจนมาถึงชุดล่าสุดคือชุดสีแดงที่เธอใส่เมื่อคืน นะครับใส่เมื่อคืนนี้เนี่ยเป็น EP 6นะครับไลฟ์สดกลุ่มปิด EP 6ในเวทีใหญ่ ด้วยความตั้งใจที่อยากจะมาพูดถึงเพราะว่า EP ที่ 6 เมื่อคืนเนี่ย มันมีเหตุการณ์เซอร์ไพรส์นะครับไม่ใช่เหตุการณ์เซอร์ไพรส์สิ มันมี เหมือนกับว่า อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่น่าดู เช่นการ มาของแม่นกน้อยนะครับแล้วก็ทีม พระเอกนางเอกน้อยของเสียงอีสานนะครับเมื่อคืนต้องยอมรับว่าช่วงที่แม่นกน้อยออกมาเนี่ยดนตรีแม่นกน้อยเนี่ยโอ้เข้ากันแล้วก็เพลงที่ร้องนี่เพราะมาก นะครับแม้ตัวผมเองจะไม่ได้ติดตามผลงานเพลงส่วนตัวของแม่นกน้อยเท่าไหร่นะครับแต่ก็ทราบแต่แน่นอนว่าไม่มีใครไม่รู้จักเสียงอีสานนะครับ และไม่มีใครไม่รู้จักแม่นกน้อยทีนี้พอไปถึงทีม ศิลปินของสอสเสียงอีสานโอ้คุณภาพครับเสียงเนี่ยต้องยอมรับว่า คุณภาพเสียงเพราะมากทุกคนที่ขึ้นโชว์เมื่อคืนนะครับ ที่ขึ้นโชว์เมื่อคืน นะครับทีนี้กลับมาที่ น้องคำหล้านะครับเพชรลำเพลิน กับการเปิดตัว ครั้งแรกบนเวทีใหญ่เวทีจริง นะครับและเป็นเวทีที่จะ ออกเดินสาย ในฤดูกาล ที่จะถึงนี้นะครับในฤดูกาลที่จะถึง พี่ๆหลายคนจะเห็นการเปิดตัวของเธอก็คือ จะไม่ได้แตกต่างกับ วงอื่นหรือท่านอื่นก็คือ เดินอยู่ด้านบนสุดของเวทีใช่ไหมครับแล้วก็ค่อยๆเดินลงมาใช่ไหมครับและก็ค่อยๆเดินลงมาแต่อย่าลืมว่านี่เป็นครั้งแรกในเวทีใหญ่ นะครับในเวทีใหญ่ นะฮะ ผมในความรู้สึกส่วนตัวผมว่าภาพออกมาสวยมากสมบูรณ์แบบ นะครับสมบูรณ์แบบแม้อาจจะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่จะต้องปรับปรุงพัฒนากันต่อไปอันนั้นก็ว่ากันไปนะครับอันนั้นก็จะว่ากันไปตาม process ของงานใช่ไหมครับเพราะว่าแน่นอนว่าศิลปินจะต้องมีการพัฒนา นะครับต่อไปเรื่อยๆนะฮะต่อไปเรื่อยๆไม่มีหยุดอยู่แล้วนะครับ ไม่มีหยุดอยู่แล้ว นะครับอันนั้นผมว่าเป็นเรื่อง เป็น step ต่อไปนะครับ step ต่อไป นะครับเรื่องของการพัฒนาเรื่องของการปรับปรุงอันนี้มันหนีไม่พ้นที่จะต้องมีอยู่แล้วนะครับ แต่การ แต่ในช่วงการเปิดตัวของน้องคำหล้าเมื่อคืนผม โดยส่วนตัวของผมผมมองว่าสมบูรณ์แบบสมบูรณ์แบบมากนะครับสมบูรณ์แบบมาก มาถึงการใช้เสียงนะครับ การใช้เสียง ผมว่า สมาธิ ในการร้อง ดีมาก นะครับแต่ไม่ถึงกับว่าดีที่สุดใช่ไหมครับดีมากแต่ไม่ถึงกับว่าดีที่สุดเพราะว่า ยังไงมันก็ยังไม่ถึงที่สุดง่ายๆเพราะว่าอาจจะต้องรอการพัฒนาปรับปรุงกันต่อไปใช่ไหมครับแต่โดยส่วนตัวของผมผมมองว่าดีมากนะครับแม้ช่วงแรกๆอาจจะไม่ได้เพิ่มตัวผมไม่แน่ใจต้องออกตัวก่อนว่าผมไม่ได้มีความถนัดในเรื่องของ Sound Engineer นะครับ ไม่มีความถนัดแม้แต่น้อยในเรื่องของ Sound Engineer แต่เราจะสังเกตเห็นว่าช่วงแรกในการร้องเนี่ยจะไม่มีเสียง Echo หรือ Sound Effect หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาเรียกกัน แต่ผมจำชื่อไม่ได้ <laughs> จำชื่อไม่ได้นะครับเสียงก็เลยอาจจะดู กับดนตรีก็เลยโดดใช่ไหมฮะอันนี้ในมุมมองของผมนะแต่หลังจากนั้นท่อนที่2ท่อนที่3ก็คือมีความลงตัวแล้วเพราะว่ามีการ sound ปรับ เห็นไหมฮะขึ้นมานะครับแต่ถึงแม้จะ ไม่ได้ใส่ sound หรือเรียก Echo หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ผมคิดว่าเสียงก็นิ่ง นะครับเสียงมีความนิ่ง นะครับมีความนิ่งแล้วก็มีความชัดเจนขึ้นกว่าเดิมมาก นะครับมีความนิ่งและความชัดเจนขึ้นกว่าเดิมมาก สมาธิ ผมถือว่าดีเลยสมาธิดีเยี่ยมนะอันนี้พูดในฐานะFC นะครับที่เราดูแล้วก็ติดตามผลงานของน้องคำหล้าอยู่ นะครับแล้วก็เป็นแรงใจให้อยู่ทุกๆ EP นะครับ โดยส่วนตัวผมเชื่อ EP ที่6เนี่ยสมบูรณ์แบบมาก นะครับสำหรับผมสมบูรณ์แบบแล้วก็มีความสวยงาม นะครับสำหรับการเปิดตัวเพลงหอบฝันข้ามโขงก็ไม่มี อะไรผิดพลาดนะครับ การร้องการรำเสียงชัดเจนชัดถ้อยชัดคำชัดแบบ ฟังเพราะเลยอะ ทั้งสมาธิของคนร้องด้วยใช่ไหมครับและจะสังเกตเห็นว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือการน้องจะ หลีกเลี่ยงการพูดในระหว่าง ที่มีการร้องเพลงการรำใช่ไหมครับจากที่หลายๆครั้งเราจะเห็นใช่ไหมครับว่า มันจะทำให้เข้าจังหวะไม่ทันอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับเท่าที่ได้หลายท่าน พูดคุยกันหรือคอมเมนต์เท่าที่ผมติดตามอ่านหรือเท่าที่ หรือที่ได้ดู ช่วงที่น้องออกมาแสดงใช่ไหมครับแล้วก็เห็นมันก็อันนี้นะ เฮ้ยมันก็มีส่วนอยู่ใช่ไหมครับแต่ทีนี้ EP นี้นะครับผมว่าเสียงมีความชัดเจนแล้วก็มีความ ยังไงอะมีความสวยงามมากขึ้นสมาธิดีการแสดงโอเค ครับการแสดงโอเคเลยนะครับโอเค นะฮะดูสวยงามทีนี้เพลงแรก หอบฝันข้ามโขงใช่ไหมครับ ไปสู่เพลงที่ ไปสู่เพลงที่2แต่ผมจำชื่อไม่ได้ว่าเพลงอะไรใช่ไหมครับแต่รู้สึกเพลงที่3นี่จะเป็นไทยดำรำพันใช่ไหม ที่เป็นเพลงที่ เป็นวัฒนธรรมของฝั่งซ้ายใช่ไหมครับที่มีการเต้นประกอบก็คือเรียกว่าบัสลบใช่ไหมครับ สำหรับผมเนี่ยคุ้มค่ากับการรอคอยคุ้มค่ากับการที่รอที่จะชมนะครับเพราะเมื่อคืนเนี่ยสวยงามนะครับสวยงาม เป็นศิลปะอีกแบบหนึ่งที่สวยงามมากที่มาอยู่บนเวทีลำเพลิน แล้วก็วงหมอลำเพลินโดยมีคนที่ขับร้องแล้วก็แสดง ออกถึงวัฒนธรรมของฝั่งซ้ายก็คือน้องคำหล้า ลำละครเพชรลำเพลินรวมถึงชุด ที่น้องใส่ใช่ไหมครับ ผมว่าเมื่อคืนทั้งซิงเกิลแรกที่เป็นซิงเกิลแรกซิงเกิลที่2ซิงเกิลที่เพลงซิงเกิลแรกเพลงที่2เพลงที่3ที่ร้อง สมบูรณ์แบบครับ ทำออกมาได้ดี ทำออกมาได้ดีนะครับ อาจจะต้องมีบางจุดบางช่วงบางตอนที่ต้องพัฒนากันต่อไปผมเชื่อว่า ทางครูบาอาจารย์นะครับทางผู้นำทีมงาน ก็คงอยู่ใน list ของหัวข้อที่จะต้องปรับอยู่แล้วใช่ไหมครับอันนี้ผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ต้องน่ากังวลนะครับเพียงแต่ อาจจะต้องเป็นเรื่องที่ให้กำลังใจกันนะครับให้กำลังใจกันที่จะพัฒนาต่อไปผมคิดว่าอนาคตสดใสแน่นอนสำหรับน้องคำหล้าเพชรลำเพลินพี่ๆดูชุดที่น้องใส่สิ มันโดยส่วนตัวของผมเนี่ยในมุมมองของผมคือมันแสดงสถานะความเป็นสาวหมอลำ ได้ชัดเจนมากตั้งแต่ชุดสีเขียว ใช่ไหมครับขวามือของผมชุดสีขาวนะฮะซ้ายมือของผม แล้วก็ชุดสีแดงที่เป็นชุดเมื่อคืนเนี่ยก็ซ้ายมือของผมชุดนี้สวยมาก เหมาะมาก แล้วก็ทำให้เธอดูเปล่งอะ ดูเปล่งแล้วก็ ดูสมสถานะสาวหมอลำ ตาม เขาเรียกว่าดูสมสถานะสาวหมอลำ นะครับตาม เขาเรียกว่าตามอะไรอะตามเอกลักษณ์ของเธอแล้วกัน สมสถานะหมอลำ ตามเอกลักษณ์ของน้องคำหล้า ตามตัวตนของเธอผมว่าสวยมากชุดสีแดงชุดนี้ เหมือนคล้ายๆกับชุดของแม่พรอ่ะจำได้ละเหมือนคล้ายๆชุดที่แม่พรใส่ แต่คิดว่าน่าจะเป็นคนละไซส์ ชุดนี้เลยชุดคล้ายๆกันเลยชุดที่แม่พรใส่ สวยงามครับโดยรวมแล้วเมื่อคืนก็คือโชว์ทั้งหมดของเพชรลำเพลินนะ ดูสนุกอยู่แล้วใช่ไหมครับพระเอกนางเอกนะครับน้องเชอรี่โดยเฉพาะ อีกคนหนึ่งที่ โดดเด่นไม่แพ้กันก็คือ น้องนีน่า อภัสรานามวงศา นีน่าเพชรลำเพลินโอ้เมื่อคืนมักอายพิษไผบอเพลงนี้ยิ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมเองประทับใจเพลงนี้มากๆอยู่แล้วทีเนี้ย น้องนีน่า ขึ้นร้องเมื่อคืนโอ้ลงตัวครับลงตัวมากเหมือนเรามองเห็นเลยว่าเฮ้ย ความเป็นผู้นำทีมงานในอนาคตหรือสาวหมอลำของคือมันชัดเจนมากอันนี้ในมุมมองของผมนะครับมีความน่ารักมีความ มีเสน่ห์ <laughs> มีเสน่ห์มีความน่ารักใช่ไหมครับ แล้ว ดูดีครับดูดีเลยดูผมชอบมากเมื่อคืนเนี่ยแม้กระทั่งช่วงของน้องนีนานะฮะแต่ขออนุญาตกลับมาโฟกัสที่น้องคำหล้านะครับ ดีใจกับน้องสาวของเรานะครับ ดีใจกับน้องสาวของเรา นะครับทำได้สมบูรณ์แบบนะครับ อีกหลายจุดหลายช่วงหลายตอนก็พัฒนากันต่อๆไปใช่ไหมครับเพราะยังเหลือเวลาอีกเยอะ คือแม้กระทั่ง เปิดฤดูกาลไปแล้ว ก็ยังสามารถที่จะพัฒนาต่อได้ไปเรื่อยๆนะครับไม่มีคำว่าหยุดนิ่งอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะว่าโชว์ก็มีการปรับเปลี่ยนใช่ไหมครับการร้องการรำก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปตามพื้นที่ไปตามลักษณะของงานอะไรก็ว่าไป เพราะฉะนั้น วงหมอลำเพชรลำเพลินก็คือโรงเรียนขนาดใหญ่ วงการลูกทุ่งหมอลำบ้านเราก็คือโรงเรียนขนาดใหญ่สำหรับคำหล้าเพชรลำเพลิน ที่จะให้เธอได้เรียนรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ ที่จะทำให้เธอได้นำมาปรับปรุงต่อยอด แล้วก็พัฒนาผลงานของเธอเนี่ย ให้ดีๆขึ้นไป ใช่ไหมครับ ให้ดีๆขึ้นไป อนาคตสดใสแน่นอน แค่นี้เราก็พอหมายถึงสำหรับผมนะครับ ไม่ใช่เราขออนุญาตแค่สำหรับ ระยะเวลา 2 เดือนกว่าๆของน้องคำหล้า นะครับ กับการเป็นสมาชิกของวงหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ ผมถือว่า เก่งทีเดียวนะครับ แล้วก็ทำออกมาได้ดีมาก เป็นรางวัลสำหรับแฟนๆสำหรับ FC ผู้ติดตามให้กำลังใจแรงให้กำลังแรงใจอย่างผมหรืออย่างพี่ๆได้ดูผลงานของเธอว่า เธอเองก็ไม่ได้หยุดพัฒนา เธอเองก็ไม่ได้หยุดที่จะเรียนรู้ใช่ไหมครับ ผมคิดว่าแม้กระทั่งวงเองในการ control หรือในการ organize หรือออกแบบให้กับน้องคำหล้าเนี่ยผมว่ามันมีการปรับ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 อยู่เรื่อยๆ มันเป็นเสน่ห์ผมว่ามันเป็นเสน่ห์ มันเป็นเสน่ห์มันทำให้เราได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ มันเป็นได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่าง มันเป็นกำไรอยู่แล้วครับพี่ ๆ มันเป็นกำไรสำหรับแฟน ๆ แล้วก็ FC <laughs> ที่จะมีความสุขไปด้วย โดยส่วนตัวของผม EP ที่ 6 นี้สมบูรณ์แบบครับ สมบูรณ์แบบ ทั้งใน part ของการแสดงของ ท่านอื่น ๆ นะครับ พระเอกนางเอกนะครับ แขกรับเชิญนี่ยิ่งสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว ใน part ของน้องคำหล้าเพชรลำเพลิน ไม่มีอะไรที่จะต้อง ไม่มีอะไรที่จะต้องอะไรอะ ตำหนิติติงอย่างนั้นเหรอผมอาจจะใช้คำพูดไม่ถูก <laughs> สวยงาม สวยงามแล้วเป็นภาพที่สวยงามมาก โดยเฉพาะ ชุดหมอลำสีแดงชุดสาวหมอลำสีแดงแต่ผมว่าสวยสุด ในสวยสุด ผมให้เป็น number one สำหรับผมเลยละกัน ชุดสีเขียวเนี่ยเคยเป็น number one สำหรับผมมาก่อน สีขาวก็ถือว่าสุด the best the best สำหรับผม แต่ผมให้ชุดสีแดงใน EP 6 นี้เป็น the best คอลเลกชันที่สุดสำหรับผมนะครับ ใน costume สาวหมอลำของน้องคำหล้าผมว่าสวยมาก มันทำให้เธอเด่นแล้วก็มีเสน่ห์การแต่งหน้า โดยเฉพาะช่างแต่งหน้า เราก็รู้กิตติศัพท์ของช่างแต่งหน้าคนนี้ดี ในด้านฝีไม้ลายมือ เขาเป็นระดับ top ทีเดียวนะครับ ในวงการช่างแต่งหน้าของบ้านเราอาจจะผมไม่แน่ใจว่าหมายถึงในเท่าที่ดูเท่าที่เห็นนะครับ อาจจะพูดเท่าที่เห็นใน มาติดตามตอนช่วงที่มาดูหมอลำนี่แหละเอาว่า top ในวงการ บ้านเราหรือไม่ก็มหาสารคามแล้วกันใช่ไหมฮะอาจจะถ้าจะพูดใหญ่ไปก็เดี๋ยวคนจะหาว่าพูด <laughs> โดยที่ไม่มีข้อมูลใช่ไหมครับนั่นก็คือน้องภูมิผมชื่นชมในฝีไม้ลายมือของน้องครับก็ติดตามมาตั้งแต่อยู่วงเดิมนะครับ เรื่องฝีมือไม่ต้องพูดถึงนะครับ สุดยอดอยู่แล้วนะครับน้องภูมิภูมิใจช่างแต่งหน้าใช่ไหมครับ ตอนนี้น้องก็รับงานอิสระอยู่ ถือว่าสมบูรณ์แบบคือได้ช่างแต่งหน้าได้คอสตูมที่มีฝีมือใช่ไหมครับมาช่วยทำให้ ภาพการเป็นศิลปินสาวหมอลำของน้องคำหล้าเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้น เมื่อคืนนี้เป็น EP ที่สวยสวยงามมากนะครับชุดสีแดงนี้ใส่ออกมาตอน เตยลานะครับ ตอนเตยลาก็ยัง ช่วงเตยลาก็ไม่ผิดหวังทุกๆช่วงก็ไม่ผิดหวังใช่ครับและที่สำคัญเมื่อคืนสำหรับของเพชรลำเพลินก็มีการเปิดตัวโฆษกนะครับ เชื่อว่าพี่ๆจะได้เห็นโฆษกพูด ผมไม่แน่ใจว่าช่วงที่หลังจากน้องเกริ่นหอบฝันข้ามโขงมาลงฝั่งไทย ใช่ไหมครับหมายถึงเกริ่นจนจบนะสาวดอกสาวแดนจำปา คำหล้าลำละครเพชรลำเพลิน ผมจำไม่ได้ผมอาจจะพูดผิดก็ได้แต่เสียงนี่ดูมีเสน่ห์นะเสียงโฆษกคนใหม่ผม ว่าเสียงดูมีเสน่ห์และมีพลังในมุมมองของผม ผมว่าลงตัวมากแล้วก็ คงต้องรอดูเปิดฤดูกาลแล้วก็ช่วงที่เดินสายว่า จะว้าวขนาดไหนแต่ผมเชื่อว่าว้าวแน่นอนแล้วสุดท้ายเราก็ยังกลับมาอยู่ที่น้องคำหล้าน้องสาวของพวกเรานะครับ คำหล้าเพชรลำเพลิน สำหรับที่ผ่านมา 6 EP ผมว่าเธอ ครบเครื่อง นะครับครบเครื่อง แล้วก็สมบูรณ์แบบ เหลือแค่ไปพัฒนาต่อยอดปรับปรุงในบางช่วงบางตอน นะครับซึ่งมันคง ไม่คงเป็นอะไรที่ไม่เกินความสามารถของเธอแน่นอน เราคงจะได้เห็นผลงานที่มีคุณภาพนะครับของน้องคำหล้าเพชรลำเพลินอีกยาว อีกนาน แล้วผม คิดดูนะว่าตอนนี้ สำหรับตัวน้องเองนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าการน้องเองก็ถือเป็นโชว์เป็น part หนึ่งของเพชรลำเพลินนะครับเท่านั้นในอีกหลายๆ part ใช่ไหมฮะก็จะคือเป็น product ที่จะใช้ในการขายอีกหนึ่ง product ก็คืองานโชว์แม้กระทั่งตัวน้องเองแล้วผมว่าเชื่อเหลือเกินว่าในอนาคตยังไง อนาคตของเธอสดใสแน่นอน ใช่ไหมครับสดใสแน่นอนมองดูเมื่อคืนก็พอจะรู้พอจะมองเห็นอนาคตแล้วสวยใสน่ารักสดใส ในสไตล์ตามรูปแบบของเธอ ร้องเพลงของฝั่งซ้ายได้น่ารักมีเสน่ห์ร้องซิงเกิลของตัวเองก็ นิ่งและมีสมาธิ แล้วนะครับ โอ้ผมว่าแล้วอย่างที่พ่อผู้ใหญ่บ้านบอก EP นี้ก็เป็น EP ที่จะต้องนำไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับแล้ว EP ใหญ่นะครับที่จะเจอกันก็คือวันเปิดฤดูกาล30 กันยา ตอนนั้นเนี่ย production lighting หรือแม้กระทั่ง costume ก็ โดยส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะสมบูรณ์แบบแล้วและ ผมแล้วก็พี่ๆก็จะมีโอกาสได้ชม โชว์ที่อลังการไม่แพ้ เวทีใดๆไม่แพ้เวทีใดๆในประเทศนี้นะครับในวันที่30 กันยาพร้อมๆกัน แล้วสิ่งที่ดีใจมากๆก็คือ น้องคำหล้า จะได้เป็นหนึ่งในสมาชิกที่จะได้โชว์วันนั้นแล้วก็จะได้เป็นหนึ่งในสมาชิกของเพชรลำเพลิน แบบสมบูรณ์แบบอะ สมบูรณ์แบบนะฮะ เอาใจช่วยอยู่เสมอนะครับแล้ว อาจจะยังเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวเสร็จจาก EP นี้ก็ช่วงวันนี้แหละฮะวันนี้วันที่จะอัพ EP นี้ผมก็จะมีไลฟ์สดพูดคุยกับพี่ๆน้องๆเล่าถึงความประทับใจที่มีต่อการแสดงเมื่อคืน ว่าเป็นยังไงบ้าง ผมเมื่อคืนก็โอ้นี่ง่วงดูก็ ดู กว่าจะจบใช่ไหมครับเมื่อคืนแต่บอกเลยว่า ประทับใจมากประทับใจจริงๆกับเวทีใหญ่เมื่อคืนเนี่ย ใช่ไหมฮะเหลือสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือไปดูเวทีจริงๆในวันที่30 กันยายนที่สนามกีฬากลางบ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ที่บ้านพักก็คงคิดว่าคงไม่ไกลจากบ้านพักของวงหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ คงจะได้ไปซึมซับวันที่30 กันยาคงผมเนี่ยโดยส่วนตัวผมเนี่ยจะไปซึมซับบรรยากาศหน้าเวที นะครับจะไปดูการแสดงสดๆของน้องคำหล้าเพชรลำเพลิน นะครับตอนนี้เราดูผ่านจอเราก็ประทับใจทุก EP นะครับประทับใจทุก EP แล้วก็เมื่อคืนในภาพที่เห็นก็คือที่บ้านสกุลเหนือแขวงจอนพรนะครับแขวงสะหวันนะเขตก็คือบ้านเกิดเมืองนอนของน้องคำหล้า นะครับช่วงยังไม่ดึกมากอาจจะเห็นพ่อพ่อแม่แม่ลุงป้าน้าอาเยอะหน่อย <laughs> แต่เนื่องจากว่าหมอลำเล่นดึกเหลือเกิน เล่นดึกเหลือเกินก็หลังๆมาก็จะอาจจะไม่เห็นแล้วเพราะว่าอาจจะอยู่ไม่ถึงช่วงเต้ยลาใช่ไหมครับเพราะดึกมากแต่ พ่อพ่อแม่แม่ลุงป้านาอาก็ได้อยู่ชมตอนที่หลานสาวลูกสาวออกมาใช่ไหมครับออกมาโชว์น่าจะสักประมาณสัก เท่าไหร่อ่ะ4 ทุ่มหรือ5 ทุ่มเมื่อคืนผมก็จำไม่ได้ เมื่อคืนนะครับ ออกหลังจากทีมของเสียงอีสานทีมพระเอกน้อยของเสียงอีสานผมว่า คือ สำหรับโดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่า โดยส่วนตัวผมคิดว่า เป็นความ คล้ายๆกับว่า เป็นรางวัลตอบแทนของความมุ่งมั่น ของความ อุตสาหะของความดิ้นรน ตาม สาขาอาชีพที่ตัวเองอยากจะเป็นของน้องคำหล้านะครับที่ ได้มาเป็นหนึ่งในสมาชิกของวงหมอลำเพชรลำเพลินนะครับมันเป็นเหมือนกับรางวัลตอบแทนความปรารถนาความตั้งใจของเธอของน้องคำหล้านะครับ วงหมอลำเพชรลำเพลินเป็นวงหมอลำเมื่อคืนเราก็เห็นกันแล้วว่า เป็นวงลำเพลินที่ใหญ่มากแล้วก็โชว์เมื่อคืนเราเห็นสมาชิกแดนเซอร์เต็ม steam คือจริงๆแล้วเห็นมาตั้งแต่วันที่ซ้อมแล้วล่ะซ้อมวันที่1ช่วงเย็นนั่นแหละเยอะมากสมาชิกเยอะมาก EP 1 2 3 4 5 ยังไม่ได้ดูเยอะขนาดนี้เลยไม่รู้มาจากไหน <laughs> เยอะมากแล้วก็มา ร่วมมาแสดงโชว์เมื่อคืนโอ้โหสุดยอดครับ สุดยอดครับเป็น แล้วนี่คือรางวัลของน้องที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของวงหมอลำเพชรลำเพลินผมว่า อวยพรให้มีชัยก้าวเดินต่อไปกับวงหมอลำเพชรลำเพลินวงหมอลำที่ยิ่งใหญ่อีกวงหนึ่ง ในสาขาลำเพลินของเมืองไทยนะครับ ของเมืองไทยแล้วก็เราจะได้เห็นภาพ สวยๆ การฟ้อนสวยๆจะได้เห็นภาพสถานะหมอลำจะได้เห็นภาพ สาวหมอลำของน้องคำหล้าเพชรลำเพลินนะครับ โรงเรียนนี้ใหญ่เหลือเกิน นะครับโรงเรียนนี้มีขนาดใหญ่มากเพชรลำเพลินร่วมกับพี่ๆในวงใช่ไหมครับ พี่ๆในวงก็จะเปรียบเสมือนครูนะครับวงการลูกทุ่งหมอลำบ้านเราเนี่ยก็จะเปรียบเสมือนครูหรือสมาชิกวงหมอลำในวงอื่นๆก็จะเปรียบเสมือนครูให้กับเธอที่จะได้เรียนรู้ปรับปรุงและพัฒนา ให้ตัวเธอเองเนี่ยสามารถที่จะยืนโดยเด่นสง่าในอนาคตไม่น้อยหน้าใครเลยนะครับและผมเชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่พี่ๆ FC ก็จะยังให้ความรักความเมตตา และเป็นแรงใจแรงสนับสนุนให้กับเธอ ไม่เสื่อมคลายอ่ะผมว่า คืนประทับใจมากกับชุดสีแดงกับการแสดงออกกับ คล้ายๆกับว่า ลักษณะบุคลิกท่าทางใช่ไหมครับลักษณะบุคลิกท่าทางและก็สมาธิเมื่อคืนผมว่า ลงตัวมากแล้วทำได้ดีมากนะครับทำได้ดีมาก ประทับใจครับกับ EP 6 เมื่อคืน นะครับบนเวทีใหญ่นะครับ แล้วผมเชื่อเหลือเกินว่า ยังมีระยะเวลาต่อจากนี้ไปก็ประมาณสัก 26-27 วันเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่หนัก หนักมากๆสำหรับการ train ของศิลปิน นะครับการ train ของศิลปินหลายๆท่านและน้องคำหล้าก็ เป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในโปรแกรมใช่ไหมครับการซ้อม นะครับก่อนที่จะถึงวันเปิดวง30 กันยา นะครับ สวยงามครับสวยงามแล้วก็มาตรฐานแล้วก็ไม่ได้แพ้ใครเลย ไม่ได้แพ้ใคร ไม่ได้มีเสน่ห์น้อยกว่าใครนะครับ สามารถที่จะเคียงคู่ไปกับวงสามารถที่จะเคียงคู่ไปกับพี่ๆได้ ในทัศนคติมุมมองของผมนะอย่างสบายเลยนะครับได้อย่างสบายไม่มีอะไรต้องเคอะเขินเลยจริงๆ ภาพที่ออกมาเมื่อคืนนี้ดูดีมากครับดูดีมากแล้วผมมีความปรารถนาเหลือเกินว่า ถ้าสมมติว่าเพชรลำเพลินเนี่ย ไม่สมมติหรอกคงมีวันที่เพชรลำเพลินเนี่ยจะได้เดินสายแสดงอยู่ที่ศรีสะเกษอยู่แล้วเพราะว่าบ้านเกิดผมเองก็อยู่ที่ศรีสะเกษใช่ไหมครับ อยากให้ คล้ายๆกับว่าพี่ๆเพื่อนๆหรือแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้นะฮะในจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยพิจารณา วงหมอลำเพชรลำเพลินเพื่อไปแสดง ในโอกาสต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานประจำปีหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้ มีสถานะเป็นเซลล์หรือเป็นตัวแทนหรือเป็นคนขายงานนะครับแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าโชว์ของเพชรลำเพลินเนี่ยตามที่เราได้เห็นเมื่อคืนเนี่ย ถ้าได้มีโอกาสไปโชว์ที่จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยไม่ว่าที่ใดจังหวัดอำเภอใดก็ได้เนี่ยอำเภอใดอำเภอหนึ่งเนี่ยผมว่า ญาติพี่น้องหรือพ่อแม่พี่น้องที่ศรีสะเกษเนี่ย จะชอบ จะหลงรักเธอ จะหลงรักเพชรลำเพลินจะหลงรักน้องคำหล้าลำละครเพชรลำเพลิน สาวจากฝั่งซ้ายจากสปป.ลาวนะครับ ที่มาเดินตามความฝันของตัวเอง แล้วนำพาตัวเองขึ้นมาอยู่บนเวทีวงหมอลำเพชรลำเพลิน หลายๆท่านก็จะได้เห็นโชว์ไปแล้วเมื่อคืนว่ามีความสุดยอดขนาดไหนว่ามีความสวยงามขนาดไหนว่ามีโชว์ น่าตรึงตาตรึงใจขนาดไหนนะครับผมแค่มีความปรารถนาว่าวงหมอลำเพชรลำเพลินเนี่ยจะมีงานที่ มากมายเหลือเกินในจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ในหลายๆอำเภอของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ที่จะ ว่าจ้างเอาศิลปะการแสดงของวงเนี้ยวงหมอลำเพชรลำเพลินเนี่ยไปเล่นโชว์ที่จังหวัดศรีสะเกษไม่ว่าจะเป็นงานการกุศล นะครับหรือจะเป็นงานล้อมสังกะสี ผมว่าคุ้มค่า และผมเชื่อเหลือเกินว่าพี่ๆน้องๆที่จังหวัดศรีสะเกษนี่ก็เป็น FC ของน้องคำหล้าเนี่ยมีไม่น้อย หนุ่มเมืองศรีสะเกษหนุ่มกันทรลักษ์ที่ทักทายมาคุยกันก็เป็นคนศรีสะเกษคือกันครับ นี่คือเป็นโชว์ที่จะเป็นผมเชื่อว่าเป็นโชว์ใหม่แน่นอน ที่ยังไม่เคยมีมาก่อน ในลักษณะรูปแบบของน้องคำหล้าเนี่ย เสียงสาวจากฝั่งซ้ายเนี่ย แล้วถ้าเธอมีโอกาสไปยืนโชว์ไปยืนเด่นบนเวทีวงเพชรลำเพลิน ที่จังหวัดศรีสะเกษเอาทุกอำเภอเลยแล้วกัน <laughs> ก็พี่พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ หรือสายจ้างงานที่โน่นนะก็จะมีโอกาสได้ชม นะครับศิลปะการแสดงจากฝั่งซ้าย และชมความเป็นสถานะสาวหมอลำจากฝั่งซ้ายของเธอเนี่ย ที่มายืนอยู่บนเวที ยืนอยู่บนตลาดเวทีลูกทุ่งหมอลำบ้านเราเนี่ยจะเป็นยังไง ผมว่าเป็นภาพที่สวยมากคุ้มค่า คุ้มค่าแน่นอนครับ คุ้มค่าสำหรับการที่จะจ้าง คุ้มค่าสำหรับการที่จะเก็บบัตรหรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่ผิดหวังแน่นอน ผมอยากให้โชว์นี้ของน้องคำหล้าเนี่ยได้มีโอกาส ออกสู่สายตาพี่น้อง ทั่วประเทศ แล้วก็และที่สำคัญพี่น้องในจังหวัด ศรีสะเกษ ซึ่งเป็นจังหวัดบ้านเกิดของผมเนี่ยอยากจะให้โชว์ดีๆนี้เนี่ยมีโอกาสได้ไปโชว์ที่ไปมีโอกาสได้ไปแสดง แล้วมีโอกาสได้ไปแนะนำตัว อยากให้น้องคำหล้ามีโอกาสได้ไปแนะนำตัวกับพี่น้อง ชาวจังหวัดศรีสะเกษเหลือเกิน อยากจะรู้เหมือนกันว่าภาพจะออกมาสวยมากมายขนาดไหนนะครับ สำหรับ EP นี้ผมก็ อาจจะขออนุญาตกล่าว ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ สุดท้ายที่ทำ reaction มาก็เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นแรงใจ แล้วก็ขอเป็นแรงใจให้กับน้องคำหล้าเพชรลำเพลินนะครับ ให้เธอ ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ คือตอนนี้ภาพเธอชัดเจนแล้วว่าเป็นสาวหมอลำคนหนึ่ง ของเมืองไทย ของประเทศไทย นะครับ ในมุมมองของผมนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวมาต่อกัน EP หน้า EP ต่อๆไปนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นเรื่องอะไรจะเกี่ยวกับใคร หรือจะยังเป็นนางเอกของช่องเหมือนเดิมก็คือน้องคำหล้าลำละคร เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ